สวัสดีค่ะ สวัสดีรอบดึกนะคะ ตอนนี้ก็ Stop it.
Hello. Look at my toy. <laughs> Daddy, stop.
ผมยุ่งเชียผมยุ่งเชียวลูก
สวยมาก
ว้าย
It's สวยเลย
ตอนนี้ก็อยู่กันที่แมคโดนัลล์นะคะ อยู่ตรงแถวแถวเอแบคหัวหมากกำลังจะไป
You you
รับแม่เชนนะคะ ที่แอร์ พอ ร์ต
No, you look one hand.
ตอนนี้ก็ ออกจากนาริตะมาเรียบร้อยแล้ว บินมาจาก อเมริกาเพิ่ง stop
Sit up. You look stupid like
ที่นาริตะนะคะ ญี่ปุ่น
So say that, bro.
ก็บินอีกไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงเมืองไทยแล้ว
Like that.
Look, he can stand by himself.
เครื่องลงประมาณห้าทุ่มครึ่งกว่าจะเอากระเป๋ากว่าจะทำอะไรเสร็จออกมาก็คงประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆตอนนี้ก็หิวกันนะคะ
Dad, put your hands behind your back.
กี่โมงแล้วเนี่ย
Dad, Dad,
ตอนนี้ก็ประมาณ สี่ทุ่ม
Dad, put your hands behind your back.
เสร็จแล้วค่ะ What time is it ลูก
It is Dad, Dad,
What time is it?
Dad,
Ten forty-six ตอน นี้ก็ตื่นเต้นกัน
Dad, put your hands behind your back.
ใหญ่นะคะ
Dude, no way,
สี่ทุ่มสี่สิบหกแล้ว
Now,
เหลือประมาณสักชั่วโมง
you go.
Nah, no way, dude.
กว่าๆคือเริ่มง่วงแล้วไง
It's too fast.
ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้า
So,
ยังไม่ได้งีบอีกรอบเลย
but I caught it first. So we
แล้วเดี๋ยวก็จะไปพักที่โรงแรมกันนะคะ ตอนนี้ก็หิว รอออเดอร์แมคโดนัลล์ก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่แอร์พอร์ตค่ะ
Fist bump.
บ๊ายบาย เจอกันที่แอร์พอร์ต
Goodbye.
See you at airport.
We're in the airport. Me.
We're living, we're living
เชลซ่า hurry up eat ลูก
Hi.
อร่อยไหมคะ
Wow.
โห ดู
We're leaving you here.
<laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยไหม
<laughs> อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย ดูคนนี้
อุ้ยไม่ใช่อร่อยมาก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 
กินจุอยู่คน <laughs>
เลย